สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาที่เมือง Le Puy-en-Velay นะครับ เรามีนัดกับเพื่อนสาว ว่าเราจะมาทานข้าวที่บ้านนาง เราก็จะพากันไปเดินชมเมือง Le Puy-en-Velay นะครับ เป็นเมืองที่ที่เป็นเมืองเอก หรือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดโอตลัวของเรานะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เมืองจะเจริญแค่ไหน หรือว่าใหญ่แค่ไหนมีอะไรให้เที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
Sa-aing in France.
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กับเพื่อนสาวค่ะ แนะนำตัวค่ะ
อย่าเฝ้าไม่มาตั้งแล้วท่านตั้งโบเดี๋ยว
สิบท่านได้ตั้งตัวอย่างค่ะแนะนำตัว
บอกบอกอีหยังต้องต้องบอกอีหยังนะ
ต้อง
ขึ้นขึ้นทางคุณ
ก็เป็นธรรมชาติพูดอะไรก็พูดเลยค่ะ พูดอะไรก็พูดเลย
นางงามค่ะ
ตอนนี้เราจะไป
นาง นางงามของเมืองค่ะ
เธอเราต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่า ตำรวจค่ะ เธอ
แต่ว่า
วันนี้เราจะไปที่ไหนคะเพื่อนสาว
เราจะไป
ดูบรรยากาศค่ะ
ปราสาท
ดูบรรยากาศนะคะ
บรรยากาศในเมืองตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ เพราะร้านค้าต่างๆ ต้องปิดตัวชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเอง แล้ววันที่เรามาเดินเที่ยวนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์รอบที่สามในฝรั่งเศสนะครับ โดยปกติตามตรอกตามซอยจะคึกคักมากนะครับในช่วงหน้าร้อน และเราก็จะมีโอกาสได้เห็นงานฝีมือซึ่งเป็นงานที่มีชื่อเสียงของ Le Puy-en-Velay นั่นก็คืองานลูกไม้นะครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ ซึ่งปกติก็จะมีงานลูกไม้มาแขวนโชว์ตามหน้าร้านต่างๆนะครับ
นี่ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึก ขายของที่ระทึก อันนี้คืออะไรคะเพื่อนสาว เขาเรียกว่าอะไรคะ Le Bière ใช่ไหมคะ Le Bière เขาจะเป็นเครื่องดื่มเหล้าผลไม้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลกับอะไรคะ แอปเปิลกับเกาลัดนะจ๊ะ อ่ะ ก็จะมีของที่ระลึกต่างๆ สวยมาก
เขาเจ้าทาแต่เข้าไปเขาเจ้าถ่ายรูป
อืม สวยมากนะคะ ดูสิเธอ สวยค่ะเพื่อนสาว
เห็นโบสถ์เนี่ยจ้า
สวยมาก เราจะดูความสวยงามภายในโบสถ์ ไม่ใช่ภายในนะครับ แต่เป็นข้างหน้าโบสถ์ ก็จะมีภาพเขียนแบบนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะหาที่ที่เราจะไปตรง Notre-Dame de France นะครับ หรือว่ารูปปั้น
เราเจอ เราเจอผู้ชาย
นางก็เจอผู้ชายนะจ๊ะ เพื่อนสาวเรานะคะ ตอนขึ้นโบสถ์ตอนนี้เราก็เจอผู้ชายแล้วผู้ชายนะก็ขับรถผ่านแล้วก็พูดกันว่า อุ๊ย Elle est belle เพื่อนนะ สวยจัง
คนมันสวย
เช็คเรตติ้งเอ่ยอะไรเอ่ย เราไปทางไหนคะเพื่อนสาว
ตรงไปแล้วออกซ้ายออกซ้ายเลยขับไปนี่ไปโบสถ์ที่เก่า
เนี่ยเธออาคารเนี้ยสวย แปลกดี Statue de la Vierge เลี้ยวขวาค่ะ เราก็เดินลัดเลาะมาทางอ้อมนะจ๊ะ เพราะว่าปกติมันจะมีทางขึ้นในโบสถ์เนาะ เพราะว่าโบสถ์มันปิดนะครับ ถนนก็จะเป็นหินแบบนี้ สวยเนาะ เราเจอทางขึ้นแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมอยู่ไกลๆ Notre-Dame de France นะจ๊ะ ไม่ใช่ Notre-Dame สิ Statue de la Vierge เพื่อนสาวนางก็ถ่ายรูปอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราขึ้นได้ไหม ให้ดูมุมนี้ค่ะ สวยนะ สวยนะคะ ดูวิวสิ มันจะมีหินภูเขาไฟด้วยนะคะ เพราะว่าจังหวัดโอตลัวก็เต็มไปด้วยภูเขาไฟนะครับมันจะมีตำนานนะครับ ไอที่เห็นด้านหลังก็คือเขาเรียกว่าอะไรเธอ Statue de la Vierge เนาะ
ใช่
มันจะมีตำนานว่าเออคนที่เขาออกแบบน่ะเขาออกแบบให้เออพระแม่น่ะอุ้มทางด้านขวา ใช่ไหมด้านด้านซ้ายเนาะ
ใช่
ตอนนี้นางอุ้มด้านขวาไม่ใช่สิ
ด้านขวาด้านขวาสิ
อุ้มด้านซ้าย จริงๆให้อุ้มด้านซ้าย แต่ทีนี้คนคนสร้างก็คือสร้างแบบอุ้มด้านขวาแล้วก็คือเขาแบบมันสร้างไปแล้วอ่ะ แล้วมันก็แก้ไม่ได้ มันทำใหม่ไม่ได้ เพราะมันทำนานมาก ก็คือนางก็คือโดดลงจากตรงนั้นน่ะ ฆ่าตัวตาย
อืม
เพราะว่านางผิดหวังว่าเขาสร้างผิดข้าง อุ้มเด็กผิดข้างอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานของที่นี่นะครับ
ใช่
อย่างที่ว่าตำนานก็คือตำนานนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้สืบค้นมาคุณจองโบนัสยูผู้ที่ได้แกะสลักรูปปั้นพระแม่นะครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ หลังจากที่ได้สร้างรูปปั้นพระแม่เสร็จแล้ว อีก สามสิบสอง ปีต่อมาเขาถึงได้เสียชีวิตนะครับ ในวัย แปดสิบสอง ปีนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณวิดีโอจากช่อง Midi en France นะครับ ซึ่งเป็นช่องสามของฝรั่งเศสนะครับผม
แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าเราขึ้นไม่ได้เพราะว่าอะไรว่ามันเป็นช่วงโควิดเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ ปกติเราจะขึ้นไปจนถึง จนถึงศีรษะ
ถึงยอดใช่
เลย แล้วมันก็จะมีแบบเป็นแบบกระจกแก้วให้เราแบบดูวิวแบบพาโนรามานะครับ ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อครับเพื่อนสาว เป็นอะไรนะ มงซามิเชนนะครับ
ใช่
แต่ว่ามงซามิเชนไม่ใช่มงซามิเชนที่ที่ดังๆที่อยู่ภาคเหนือนะครับ แต่จะเป็นหนึ่งในมงซามิเชน ในฝรั่งเศสนะครับ เราเราจะไปดูว่า ลักษณะจะเป็นยังไง จะสวยเหมือนมงซามิเชนที่ ที่นอร์มองดีหรือเปล่า ไปดูกันเลย
ไปเลย
อุ้ยน้องพึ่ง พึ่งหนีไปลูก เราจะเห็นไกลๆนะครับ เห็นเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายซามิเชนไหมเอ่ย ทุกคนมงซามิเชนซามิเชนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Rocher ซามิเชนนะครับ ก็คือ rocher ก็คือก็คือโขดหินนะครับ มันจะเป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเขาก็ไปสร้างโบสถ์อยู่ตรงนั้น ใครนึกภาพไม่ออกว่ามงซามิเชนนอร์มองดี เป็นแบบไหนนะครับ เราเราก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ชอบบรรยากาศของเลอปุยนะครับ ในเมืองมันจะมีบ้านแบบว่า บ้านซ่อนอยู่แบบนี้แก กับสวนเล็กๆอ่ะ น่ารักน่ารักนะ ซ่อนอยู่ในเมือง แบบ แบบเนี้ย เออ แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรเงี้ย คือแบบบรรยากาศมันสงบมากเลยอ่ะ อ่าสำหรับวันนี้เราก็เดินเล่นกันเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเลย เพราะว่ามันเป็นมันต้องขึ้นแล้วก็ลงนะครับ สำหรับทริปหน้าเราจะพาไปไหน หรือว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม เราก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
และกดไลค์กดแชร์ กด dislike ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วิดีโอค่ะ เธอ
ว้าว
คนข้างหน้าคือได้ไหมเธอ
หิวเหรอ
ไม่ได้ ได้ไหมคะ
หิวแล้วเหรอ
ได้อยู่นะแม่อย่าเพิ่งนะคะ
เพื่อนสาวหิวแล้วค่ะ
Sa-aing in France.